พักใจ พักกาย สบายสบายกับเพลงเพราะ สาระใกล้ตัว รู้ไว้ได้ประโยชน์ กับรายการ สบายดีที่ 98 98 เมกะเฮิรตซ์ สวท.พัทลุง
12 จนถึง 18 มกราคมนะคะ ไม่ไปใช้สิทธิ์ไม่แจ้งเหตุก็จะเท่ากับถูกจำกัดสิทธิ์ทางการเมือง 2 ปี สิทธิ์อะไรบ้างก็จะมีสิทธิ์สมัคร สส สว สมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่นนะคะ สิทธิ์สมัครกำนันผู้ใหญ่บ้าน สิทธิ์ทอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือว่าผู้บริหารท้องถิ่น ห้ามดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมือง แล้วก็ข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมือง ห้ามดำรงตำแหน่งคณะผู้บริหารที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น ห้ามดำรงตำแหน่งเลขาผู้ช่วยเลขา ประธานหรือรองประธานสภาท้องถิ่นนะคะ ซึ่งหากมีเหตุจำเป็นไม่อาจไปใช้สิทธิ์ อบต. ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมีกิจธุระจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องเดินทางไปในพื้นที่ห่างไกล หรือว่ามีคำสั่งทางราชการอย่างเงี้ยค่ะ ให้ไปปฏิบัติหน้าที่นอกเขตเลือกตั้ง เจ็บป่วยกะทันหัน เป็นผู้พิการหรือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์นะคะ มีถิ่นที่อยู่ห่างไกลที่เลือกตั้งเกินกว่า 100 กิโลเมตร มีเหตุจำเป็นอื่นๆ ต้องรีบแจ้งเหตุเพื่อป้องกันการถูกจำกัดสิทธิ์ทางการเมือง 2 ปี อย่างที่บอกสามารถแจ้งเหตุผ่านช่องทางแอป Smart Vote นะคะ ตอนนี้เห็นหลายๆ คนก็เลือกใช้แอปนี้เพราะว่าน่าจะสะดวกสุดนะคะ แต่ว่ายังมีเว็บ bora.dopa.go.th ด้วยนะ หรือว่า ect.go.th อันนี้เป็นเว็บไซต์ของ กกต. เขานะคะ หรือว่าไปรษณีย์ลงทะเบียนก็ได้ ยื่นคำร้องต่อนายทะเบียนอำเภอด้วยตัวเอง หรือว่ามอบหมายผู้อื่นก็ได้ด้วยเหมือนกันนะทุกคนนะ ยังไงก็อย่าให้เสียสิทธิ์ตัวเองนะคะ รักษาสิทธิ์ของเราเอาไว้ เสร็จสิ้นจาก อบต. เดี๋ยววันที่ 8 กุมภาพันธ์ เราก็จะเจอกันอีกนะ สำหรับการเลือกตั้ง สส. แล้วก็การลงประชามตินะคะ อย่าลืมศึกษาข้อมูลรายละเอียดให้ดีๆ นะคะ จะได้ไม่เสียสิทธิ์ตัวเองนะคะ ร่วมกันแสดงออกพลังประชาธิปไตยนะคะ ใครที่รักประชาธิปไตยก็ต้องไปใช้สิทธิ์กันนะคะ แล้วก็ศึกษารายละเอียดกันด้วยนะ รอบนี้มีเพิ่มเติมเข้ามาอย่างที่ทราบนะคะ อย่างที่หลายคนทราบ บัตร 3 ใบ ใบสีเหลืองก็คือลงประชามตินะคะ แล้ว